คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบเข้าใจไหมไอ ล้อเล่นล้อเล่นทุกคนครับคลิปนี้ไม่มีคำหยาบ พี่ทัศน์นี่ไปเรื่อย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับเฮ้ยเดี๋ยวนายพูดเกินไปหรือเปล่า เออนายพูดเกินไปหรือเปล่าฮะ เออ เออเออ ฮ่าฮ่าฮ่าตายไปซะแกทำงานผิดแบบ โอเค เปิดแบบดีๆก็ได้สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับผมชื่อช่องเกมแล้วครับวันนี้นะครับเราจะต้องมาหนีเจ้าสัตว์ประหลาดกันเว้ย วู้ฮู้ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะต้องมาทำการหนีปีศาจนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าปีศาจจะให้เราเห็นแบบธรรมดานะทุกคนมันสามารถที่จะเนียนโกหกหลอกล่อหรือเหลี่ยมหรือซื้ออะไรก็ได้ทำให้คนอย่างเรานั้นตายใจและเราก็โดนฆ่าอย่างง่ายดายใช่ทุกคนค่ะแต่ก่อนที่จะไปกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่คุณพลาดคลิปใหม่ๆช่องเรานะครับ รอบแรกนะคะทุกคนผมกับ กลายเป็นเบคอนที่ใส่เนื้อธรรมดาธรรมดา เราต้องมาจับว่าใครคือปีศาจตัวจริงเมื่อกี้โทรศัพท์ค้าง นั่นไงยิงมันคุณยิงมัน อ้าวตายแล้ว ก็ตายไปแล้วอ่ะ แคมป์ปืนด้วยเฮ้ยมีคนเก็บปืนไปแล้ว อ้าว ว้าว สวัสดีกันแล้วเฮ้ยมีเสียงแปลงร่างคือตอนที่ฆาตกรแปลงร่างนะคะจะมีเสียงด้วยเว้ยแบบฟู่ฟ้าวฟู่ฟ้าว เหมือนเสียงลมลมแห่งความชั่วร้าย คุณหรือเปล่าล่ะที่เป็นลมแห่งความชั่วร้าย
ไม่ใช่ฉันนะคะ
ผมจะเดินตามคุณ
อ้าวเว้ย
เราจะต้องหาคนเอ้ยอิสเธอ
ใช่แล้วผู้หญิงคนนั้นแหละ
ใครล่ะ แล้วก็นั่นไง ว้าวโก ไปช่องแคบดิ เฮ้ยมันไม่ตามมาไม่ตามอ่ะ เราจะเดินตามฆาตกรไม่ให้มันเห็นนะทุกคนมันไม่เห็นหรอก
Wow.
ไปอยู่ตรงนู้น ไปอยู่ตรงนู้น โอ้มันมาอีกแล้วมันล่อมันเขาเอ้ยเฮียบอกแล้วว่าจะฆาตกรรมหมวกพอกอะนั่นไง โอ้ยตายคู่เลย เพราะว่าออฮาจะฆาตกรดีกว่านะดูแล้ว อย่าอยู่ใกล้เลยแล้วก็จะมีคนนึงไปนายอำเภอแล้วทุกคนจะต้องคอยสอดส่องว่าใครเป็นฆาตกรแล้วก็ยิงเขาถ้ายิง innocent ตัวเองจะตายเองแต่ถ้ายิงถูกเขาก็จะได้รางวัลเกียรติยศ วาย
Meanwhile. Yeah, boy.
ผมบอกเลยตรงนี้เป็นจุดดักฆาตกรบ้าเพราะฆาตกรมันจะล่าไอ้คนที่เดินตามไปมันจะไม่สังเกตคนข้างหลังเว้ย เฮ้ย เฮ้ยนั่นไง มาเดี๋ยวผมจะดูนะทุกคนว่าแผนนี้มัน work ยังไง ต้องรอมันขึ้นมารอมันขึ้นมารอมันขึ้นมา มารอมันขึ้นมาแล้วทุกคนมันควรจะไม่ขึ้นมาจากทางนู้นหรอกมั้ง นั่นไง เบคอนเบคอน เฮ้ย มาเน่แกเป็นฆาตกรใช่ไหม มนุษย์ปกติไม่วิ่งเร็วขนาดนั้นนะเว้ยเจ้าเบคอนอยู่ไหนละนี่ไง อ้า อาละวาดแล้ว โอ้โหมันปลาเลย โอ้ยโอ้ยยิงไม่โดนอ่ะ อ้าว เฮ้ย ตายพร้อมกันเหรอ
Flashback. End of flashback.
เออ มันโดนเติม เฮ้ย โอ้โหเติมไปเก่งด้วยนั่นน่ะ อ่ะอยู่ใต้เขาแล้วกัน ว้าวมาจากไหนวะเนี่ยว้าวว้าวว้าว ตามมาหรือเปล่าอ้าว โอ้โหเกลือนี่คือการปลูกผักนอกโลกกันทุกคนมีมันสำปะหลัง โอ้ย ยังไม่ทันดูผลผักผลไม้เลย มีเสียงการใช้ลูกกระสุนเพิ่ม อยู่หน้ายานแน่เลย ปีศาจจะมาปรากฏตัวอยู่หน้ายานนะทุกคน เฮ้ยนั่นไง เดี๋ยวมาปิดประตูแกล้งดีกว่าเดี๋ยวรอมันมานะทุกคนรอมันเกือบมา เอ้า ปิดประตู โอ้มันมาทางนู้นแล้วปืนอยู่ไหนอะปืนอยู่นู่นโอ้โห ปืนอยู่ตรงโต๊ะสนุกเลย ไปเพื่อนเก็บปืนก่อนที่ปีศาจมันจะมา ปีศาจมาจากทางไหนวะ อ้าวเฮ้ย What เนี่ยปีศาจมาเร็วเกินไปนะมันกล้ามากเลยเหรอ เป็นคนเก็บปืนจริงๆเฮ้ยคุณโคตรเทพเลย อ่ะผมเดินตามคุณผมเดินตามคุณ ปิดประตู ขังก่อนเลย ผมมีลาสองเขาผมกำลังจะตาย โอ้อะไรมันขึ้นมาแล้วว้าวมันปลามันปลามันปลาว้าว โอ้ มันมาแล้ว หนี ยิงมันเอาให้ได้คุณ โอ้ยไม่ได้เป็นอะไรเลยได้เป็นตอนต้นคลิปแป๊บหนึ่งแล้วก็ อีกแล้ว โน่นไงตัวสีเขียวตัวสีเขียวมันมาทางนี้อ๋อผู้หญิงคนนั้นนี่นาโอ้ยผู้หญิงผมสีชมพูเป็นโว้ย อ้าวจบเกมแล้วมั้งเนี่ย
No! God, please, no! No! No!
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนแปลงร่างเร็วมาก ว้าวฆ่าโคตรเร็ว ว้ายเข้ามาในห้องนี้เฮ้ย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 ถ้าปีศาจมาคุยกันดีๆก่อน นายไปอารมณ์เสียมาจากไหนเนี่ยไป โอ้ โอ้โหโอ้มันค้ำปืน มันเฝ้าปืนจริงด้วย ไม่ให้ผู้บริสุทธิ์มาเก็บปืน มีการแบบเล่นทีเผลอ
ฉันแค่มองไม่เห็นหรอก
ปาก็ปาไปโดนแล้วทุกคนเพราะว่ามันดูดิ มีกระจกกั้นอยู่ กระจกกันกระสุน นี่ไง เพื่อน เพื่อนหวังว่าเพื่อนจะแม่นนะเออ เพื่อนไปล่อมันเลยเดี๋ยวเราจะเก็บโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ยหน่อยช่องทัศน์เขาทำคลิปสนุกมากเลยนะ ฉันแนะนำให้นายไปกดติดไลค์ก็กดติดตามช่องนั้นด้วย โอเคเดี๋ยวฉันไปกด โอ้ย sheriff อยู่ไหน ไอ้เฮ้ยตายพร้อมกันอีกแล้ว